จับตา สี่สิบแปด ชั่วโมงดาวดับแมนยูจ่อได้ทีมใหม่ดีกรีไม่ธรรมดาหลังบรรลุข้อตกลงกันแล้ว อันไอตูเชสื่อตุรกี รายงานว่ากาลาตาซารายแชมป์ลีกสูงสุดตุรกี ยี่สิบสาม สมัย และแชมป์ยูฟ่าคัพชื่อเดิมของยูโรปาลีกหนึ่งสมัยใกล้คว้าตัวเฟร็ดจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้แล้วหลังทีมดังพรีเมียร์ลีกอังกฤษ พร้อมขายกองกลางทีมชาติบราซิลในซัมเมอร์นี้ เนื่องจากเหลือสัญญาแค่หนึ่งปี และไม่อยู่ในแผนการทำทีมของกุนซือเอริกเทนฮากแหล่งข่าวระบุว่ากาลาตาซารายตกลงสัญญาส่วนตัวกับเฟร็ดทั้งค่าจ้าง และโบนัสได้แล้ว เหลือเพียงตกลงค่าตัวเท่านั้น ซึ่งแมนยูต้องการ ยี่สิบ ล้านปอนด์ แปดร้อยแปดสิบ ล้านบาท โดยล่าสุดเดลีเอ็กเพรสสื่ออังกฤษก็รายงานว่าเออร์เดนติมูรองประธานสโมสรกาลาตาซารายได้เดินทางมาถึงอังกฤษแล้วเมื่อคืนวันพุธที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมที่ผ่านมา ทั้งนี้เออร์เดนติมูต้องการเจรจาขั้นสุดท้ายกับแมนยูเพื่อบรรลุข้อตกลงในการคว้าตัวเฟร็ดโดยคาดว่าจะมีการหารือกันอย่างจริงจังภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงข้างหน้า ซึ่งต้องติดตามกันว่าจะได้บทสรุปในเร็วๆนี้ หรือไม่สำหรับเฟร็ดไม่มีชื่อในทีมแมนยูชุดทัวร์อุ่นเครื่องปรีซีซั่นที่สหรัฐอเมริกาในเวลานี้โดยสโมสรให้เหตุผลว่ามิดฟิลด์วัย สามสิบ ปีกำลังจัดการปัญหาส่วนตัวอยู่ที่อังกฤษทำให้ถูกสื่อจับตามองว่าอาจย้ายทีมในไม่ช้านี้